อีกทางเลือกหนึ่งที่คุณสามารถพักผ่อนเพื่อผ่อนคลาย อยู่ในสถานที่อันเงียบสงบ ยังคงความทันสมัยอยู่ในใจกลางเมือง เพียบพร้อมด้วยบริการหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ มีทั้งห้องพัก และนวดแผนไทยและอย่างอื่นอีกมากมายค่ะ
ใช่ค่ะหญิงยังมีรายการสปาที่น่าสนใจมาแนะนำค่ะ เช่นนวดแผนไทย นวดหน้า นวดอโรมา และแช่น้ำนมอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ และทั้งหมดนี้เกิดได้จากแนวคิดที่ว่าความสำเร็จในชีวิตเกิดได้หลังจากความสดชื่นของร่างกายและความสุขสบายของจิตใจค่ะ
และทั้งหมดนี้เพื่อนๆสามารถสัมผัสได้ที่ริสาสินีสปาแอนด์รีสอร์ทค่ะ